ปาดฝุ่นอะไรให้หมด นะครับอย่างน้อยต่อเลย
ไปที่ปลายยางเลยเด้อ
ลักษณะนี้ โอเคเรามาดูตรงนี้อย่างที่เห็นเนี่ยตัวนี้นะยุบมาฝั่งนี้ นะอย่างเงี้ยยุบ ก็ถ้าใช้นานๆเขาก็จะใช้คัตเตอร์นี่ตัดออกเลยหรือดึงกระชากออกก็จะหลุดแล้วนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ทำเลยทีเดียวก็ได้มันก็เร็วขึ้นนะครับ อย่างตัวยางใหม่นี่นะครับมันก็ไม่ใหม่นะครับเก็บรถมานะครับ อย่างนี้เมื่อปี 2012 25 สัปดาห์ที่ 25 ปี 2012 ตรงนี้ นะครับดูขอบยางดูข้างในทุกอย่าง นะ ถอดยางละเอียดรอนะไม่ให้มันมีปัญหาเกี่ยวกับขอบยาง สิ่งที่เราหาได้ตอนนี้เราไม่มีอะไรอื่นเลย ก็ต้องหาเอาสันไหลนี้แหละนะ เพื่อทาขอบยางให้มันลื่น อย่างน้อยมันก็จะได้ ลงขอบได้ดีเวลาเติมลมมันจะขึ้นขอบได้ง่าย นะครับ ใครมีเทคนิคอย่างอื่นหรือพวกเขาใช้ไขประวานอะไรงี้ก็ มีนะครับตัวนั้นก็จะ ตามร้านตาม